คลิปนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์แห่งการกลับมาของหลวงพี่ในตำนานนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอวางก่อน สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่พรหมนาซีเนเพล็กซ์ขอบคุณพรหมนาซีเนเพล็กซ์และเมเจอร์ซีเนเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายคุยยาว รวดเดียว long take 10 นาที ไม่ต้องมีการตัดต่อนะครับ แล้วก็เมเจอร์ซีเนเพล็กซ์เนี่ยเขาก็ให้พี่โอไปชมภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่งที่สยามพารากอนพารากอนซีเนเพล็กซ์ซึ่งวันนั้นก็งานสนุกสนานคึกคักมากมีดาราศิลปินเพื่อนฝูง สื่อมวลชนมากันเต็มไปหมด แล้วก็มีโชว์รถด้วยนะครับรถคันนี้เลย รถคันนี้นอกจากรถคันนี้แล้วเนี่ยพี่โอก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นมาแล้วล่ะ ถ้าคุณผู้ชมสามารถย้อนดูในช่องได้นะครับ นอกจากรถคันนี้แล้วก็มีหลวงพี่สวัสดีครับ <laughs> แล้วก็มีหลวงพี่องค์นี้มาแสดงในพารากอนด้วยนะครับ เมื่อกี้พี่โอสวัสดีน้องๆที่พรหมนาถนะครับ สัปดาห์นี้มีหนังเข้าฉายอยู่ประมาณ 4 เรื่องที่นี่ไหนๆก็โฆษณาให้เขาเลยขอบคุณพรหมนาถซีนีเพล็กซ์ด้วยเลยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นรอบปกติของ Transformer 1 แล้วก็มีหนังเกาหลีเรื่องคู่เดือดนรกต้องกราบ I The Executioner แล้วก็มีหนังฝรั่งเศสเบลเยียมเรื่อง Survive ต้องรอดนี่แหละ ก็สัปดาห์นี้มี 4 เรื่องที่นี่แต่รวมๆแล้วรู้สึกว่าจะมีกัน 8 เรื่องทั่วประเทศนะครับคุยถึงหลวงพี่เท่งกันต่อ ในงานนี้ก็มี นอกจากจะมีดารามีศิลปินมากมาย ก็จะมีของเลี้ยงก็ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นั่นแหละพี่โอก็ไป เนื่องจากคนแน่นมากเกินไปก็ได้ถ่ายรูปทำคลิปสั้นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่นั่งดีมาก <laughs> ที่นั่ง FB ก็คือที่นั่ง ระดับ First Class นะครับ อยู่ชั้นบนดูสบายมาก แล้วก็ไม่มีใครรบกวน งวดนี้ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์ ในโรงรอบสื่อมวลชนนะครับ มีแค่คนที่อยู่ FC 2 ตรงหน้าพี่โอคนเดียวเท่านั้นที่เล่นโทรศัพท์ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ แต่เขาเล่นบ่อยควักออกมาบ่อยๆ อันนี้ก็ต้องขอความกรุณาปราณีพี่น้องที่ชอบดูภาพยนตร์ในโรงนะครับ ถ้าไม่สนใจภาพยนตร์เรื่องนั้นแล้วเดินออกจากโรงไปเลยดีกว่าครับ ก็มาคุยเรื่องพี่เท่งหลวงพี่เท่งกันต่อ หลวงพี่เท่งเนี่ยมีธรรมะดีๆ มาสอดแทรกอยู่ตลอดนะครับ ถึงจะเป็นหนังไทยตลก แล้วก็เอาพระมาแสดงนักแสดงมาแสดงบทพระเนี่ยแต่เป็นหนังที่ใสสะอาด แทบจะไม่มีคำหยาบในเรื่องเลย ทั้งที่เป็นตลกที่เป็นตลกแท้นะครับ คือผู้กำกับก็คือผู้กำกับร้อยล้านโน้ตเชิญยิ้มกับพี่เท่งเถิดเทิงเนี่ย คราวนี้เขากำกับร่วมกัน2คน แล้วก็พี่เท่งก็เป็นดาราตลกร้อยล้าน ปกติแล้วตลกที่เป็นตลกคาเฟ่เนี่ย ในเล่นในสถานบันเทิงเขาจะมีคำหยาบคายมีคำผรุสวาทมีคำสบถมากกว่าตลกประเภทอื่น แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเราชมภาพยนตร์แล้วเราจะเห็นตลกที่ไม่ใช่ตลกอาชีพ เป็นตลกที่เป็นนักแสดงที่แสดงบทตลกนั่นแหละขยันที่จะพูดคำหยาบมากๆอย่างเรื่องที่แล้วพี่โอก็บ่นไปเรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยอันนั้นไม่รู้ว่าจะปล่อยสารพัดสัตว์บกออกมาไม่ใช่สัตว์บกสัตว์เลื้อยคลานนะครับจะปล่อยออกมาทำไมอยู่ตลอดเวลานาทีละประมาณ 5-6 ตัวมันเยอะเกินไปแล้วก็เสียดาย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยที่หนังไม่ทำเงินนะครับแต่หนังไม่ทำเงินก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหนังหยาบคายเสมอไปนะบางทีหนังหยาบคายทำเงินก็มีแต่เรื่องนี้พี่โออยากให้ทำเงินมากน้องๆบอกว่าตอนนี้คนที่ดูในโรงค่อนข้างแน่นนะครับแต่ที่พี่โอทำเนี่ยพี่โอฉวยโอกาสมาในช่วงที่ไม่มีคนก็เลยดูเหมือนคนน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วมีคนดูในโรงมากโดยเฉพาะเรื่องหลวงพี่เท่งเนี่ยคนดูเต็มไปหมดความยาวอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมง40 นาทีแล้วก็ไม่มี ไอ้ตรงช่วงเครดิตตอนท้ายนะครับก็จะมีเบื้องหลังการถ่ายทำที่มี ฉากหลุดบ้างมีอะไรอะไรตลกที่อยู่นอกเหนือจากภาพยนตร์บ้างเนื้อหาก็เป็นการกลับมาของหลวงพี่เท่งในรอบ19 ปีที่จริงภาคนี้เขานับเป็นภาคที่4ภาคที่2นะเป็นพี่โจอี้บอยแล้วก็ภาคที่3เป็นน้อยวงพลูนะครับแต่ถ้านับของเฉพาะพี่เท่งที่เป็นพี่เท่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้รูปปั้น อ้าวตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวดูโปสเตอร์นี่ดีกว่า ถ้านับเฉพาะของหลวงพี่เท่งจริงๆก็ถือว่านี่เป็นครั้งที่2เป็นการกลับมาในรอบ19 ปีก็เดี๋ยวนี้ทำไมมีหนังที่ ผ่านไปนานแล้วแล้วก็กลับมาอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่รู้ล่าสุดเราก็เพิ่งจะดูหนังฝรั่ง Beetlejuice Beetlejuice ที่กลับมาในรอบ36 ปีนะครับอันนั้นหนักกว่าเรื่องนี้แล้วนักแสดงเดิมๆก็กลับมาเรื่องนี้ก็มีคนเดิมๆมีพี่โน้ตเชิญยิ้มแล้วก็ใครอีกก็ไม่รู้อ่ะพี่โอก็จำความไม่ค่อยได้เพราะว่า19 ปีที่แล้วพี่โอเกิดไม่ทันนะครับอันนี้ชื่อภาษา อย่างนี้เลยเป็นภาษาไทยปนอังกฤษหลวงพี่เท่ง Come Back ในเรื่องก็จะมีลูกศิษย์วัดที่หน้าตาดีแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะมีสัมมาคารวะ ต่างจากหนังไทยเรื่องอื่นนะครับที่บรรดาศิษย์วัดนี่อาจจะบรรดาคนตัวประกอบอาจจะเป็นตัวตลกที่หยาบคายแล้วก็ไร้สาระแล้วไม่ช่วยอะไรในเรื่องแต่สำหรับเรื่องนี้ ตัวประกอบทั้งหลายมีส่วนช่วยในเรื่องค่อนข้างมากฉากที่พี่โอชอบที่สุดอันนี้ฉากนี้ขอ spoil แต่ว่าจะไม่ได้ spoil ให้คุณผู้ชมเสียอรรถรสอะไรเพราะคุณผู้ชมเห็นแล้วในตัวอย่างนะครับว่าฉากนี้เป็นฉากที่ดีมากนี่นั่นคือฉากครอบครัวหรรษาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวร้ายของเรื่องนะครับคนนี้คิดจะ ทำวัตถุมงคลแล้วหลวงพี่เท่งไม่ยอมแต่ว่าเนื่องจากว่าวัดมีปัญหามากแล้วพระครูเด๋อดอกสะเดาไปไหนนะพระครูเด๋อนะครับก็เลยอยากจะขอร้องให้ช่วยหน่อยเพื่อที่จะได้เอาเงินมาบูรณะดูแลวัดนะครับแล้วหลวงพี่เท่งก็เลยต้องยอมทำให้รุ่นหนึ่งแต่คนที่โลภมากเขาก็ไม่พอใจเขาก็ทำผลิตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบไม่ซื่อนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเรื่องนี้ก็ spoil หมดแล้วล่ะถ้าพี่โอพูดอะไรไปมากก็ถือว่าไม่ได้ spoil มากกว่าตัวอย่างนักนะครับ ความสนุกเรื่องนี้ถ้าเราดูแบบว่าไม่คิดอะไรเลยคือไม่ต้อง <laughs> ทะเยอทะยานพี่โอไม่ค่อยกล้าใช้คำนี้หรอกนะครับก็ ดูได้เพลินๆเป็นหนังไทยตลกที่เราก็ควรให้การสนับสนุนนะครับเป็นหนังที่ดีเป็นหนังที่มีเนื้อหาสาระที่ดีมาตรงนี้มีแสงหน่อย จะให้7คะแนนก็น้อยไปนะครับให้เป็นกำลังใจให้กับหนังไทยถึงแม้ว่ามุกแต่ละมุกที่ปรากฏในภาพยนตร์อาจจะเป็นมุกเชยมุกเฉ่ำมุกโบราณมุกที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตมากแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาดมหัศจรรย์แม้กระทั่งคำสอนต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นในโซเชียลมีเดียมากแล้วนะครับแต่เมื่อของที่ควรอยู่เมื่อ 20 ปีที่แล้วมาอยู่ใน 20 ปีนี้มันก็อาจจะดูเก่าดูเชยดูอะไรไปหน่อยแต่ว่ามาทบทวนแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับหนังไทย พี่โอว่าก็ดูได้เพลินๆแล้วก็มีคุณค่ามีสาระดีกว่าหนังบางเรื่องที่มีแต่เรื่องเสื่อมเสียมีแต่คำหยาบคายมีแต่เรื่องตัณหาราคะเป็นไหนๆนะครับแล้วก็ดูแล้วสบายใจไม่จิตตกไม่ดิ่งด้วยก็แทนที่จะให้แค่7เต็ม10เพราะว่าที่บอกว่าเนื้อหามันอาจจะเชยชมแต่พี่โอก็ให้8เต็ม10เลยครับเรื่องนี้ก็ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้วก็พระนครฟิล์มนะครับที่ สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขอบคุณเมเจอร์ที่ชวนพี่โอเราดูดีกว่าว่ามีใครบ้างนี่ฉากที่พี่โอบอกว่าชอบที่สุดเนี่ยก็เป็นฉากของครอบครัวนี้ การกลับมาผลิตกำลังของหลวงพี่ต้นฉบับและผู้กำกับร้อยล้านโนเชิญยิ้มเท่งเถิดเทิงนี่ครอบครัวพี่หม่ำเบิ้ลปทุมราชแล้วก็มีน้องใบข้าวสัปเหร่อนะครับ ดงเด้ง ดงเด้งคนนี้ตาตาคนนี้ แล้วก็ สาวๆนักแสดงประกอบสมทบมากมาย ฉากนี้พี่โอชอบมากที่ว่าเขาจะยกขบวนมาทำบุญเราเห็นแล้วเราก็ปลาบปลื้มนะโอ้โหคนใจบุญแล้วก็มันมีฉากมีคำพูดตลกๆที่อิงกับ มุก ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานด้วยอันนี้ถือว่าเป็นฉากพีคที่สุดที่พี่โอขำที่สุดในเรื่องนะครับแล้วนอกนั้นน่าเสียดายเนี่ยพอหลังจากอันนี้แล้วเนี่ยหลังจากฉากนี้ผ่านไปแล้วเรื่องกลายเป็นเบาไปเลยก็เลยไม่สามารถให้เต็มคะแนนเต็มได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับ พ้นฉากนี้ไปแล้วไม่เหลืออะไรแล้วว่างั้น นอกนั้นมุกต่างๆที่เห็นก็เป็นมุกที่เราเคยรู้เคยเห็นมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพรหมนาซีเนเพล็กซ์เมเจอร์ซีเนเพล็กซ์ พระนครฟิล์มนะครับที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคอนเทนต์ทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องมีการตัดต่อขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาใน YouTube ก็ตอนนี้ก็จะประมาณ 7,400 ท่านแล้วนะครับใน TikTok ก็ 7,800 ท่านโอ้โหเกือบจะมุ่งสู่ 8,000 ภายในปีนี้ให้ได้ทั้ง2ช่องทางนะครับแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมเพจ Facebook นะครับน่าน้อยใจมากเพิ่งจะมีแค่922 ท่านยังไม่ถึงพันยังทำเงินไม่ได้เลยแล้วตอนนี้มีของแจกนะครับมีโปสการ์ดเซตของ aespa ของจองกุกแล้วก็ของ ใครอีกคนหนึ่งนะ ลืม aespa จองกุก SEVENTEEN แจกด้วยนะครับไปร่วมชิงรางวัลกันส่วนโปสเตอร์หนังต่างๆที่ปรากฏในคลิปพี่โอเนี่ยพี่โอมีแจกสำหรับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นสมาชิก YouTube หรือสมาชิก Facebook ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปต่างๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าพี่โอมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยครับ ปิดท้ายที่ หลวงพี่เท่งรุ่นกลับตาลปัตร